สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะ เนี่ยช่อง La-OOng Chanel เนาะ ตอนนี้วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจะปลูกผัก แต่ว่าหญ้าเขาขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย หญ้ารกร้างเป็นป่า ตอนนี้เราก็จะมาถาง มาถาก มาถางเนาะ มาถาก มาถาง แล้วก็ตอนนี้ก็ตอนเช้าอยู่ มาเฮ็ดตะเช้ามันถึงจะบ่ฮ้อนเด้อค่ะเด้อ มาเฮ็ดตะเช้าแล้วก็จะถากถาง นี่ จะ อันนี้ก่อนจะทำก็เลยถ่ายให้ดูก่อนเนาะ เนี่ยมันรกมากเลยค่ะเนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลย พอเฮ็ดเสร็จแล้วถึงเราจะถากหญ้าให้เสร็จแล้วก็ตากดินไว้ก่อนเนาะ ตากดินไว้ก่อนให้เขาแห้งดีๆก่อน ฆ่าเชื้อราก่อน เราถึงจะเอาผักมาลงนะคะเด้อ เนี่ย แม่อองจะเฮ็ดรกมากเลยค่ะเด้อ รกมากเลย แต่ว่ามีความตั้งใจอยากจะทำให้มันได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ เพราะว่าดินเราว่างอยู่ โอ้ หลายอยู่เด้อ ประมาณ 25 พุ้นนะ 25 คูณ 25 คูณ 25 ก็เป็นหนึ่งกระพีกเนาะ ถ้าสี่กระพีก เดี๋ยวก่อน 25 คูณ 25 เป็นหนึ่งกระพีก สองกระพีกเป็นหนึ่งงานเนาะ ถ้าใครเคยวัดงานน่ะ ถ้าเป็น 50 ก็เป็นหนึ่งงานเนาะ แต่คงบ่ถึง อันนี้ประมาณหนึ่งกระพีกได้ เนี่ย เราก็จะทำแปลงผักสวนครัวเราเนาะ จะมีปลูกทุกอย่างเลยค่ะเด้อ ปลูกทุกอย่างเลย เราอยากจะกินอหย่าง บักเขือ บักถั่ว บักแตงเนาะ บักเขือ บักถั่ว บักแตง ผักชีลาว ผักชีไทย ต้นหอม นี่แหละค่ะ เราก็จะปลูกเนาะ เอาละค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ เดี๋ยวก็จะไปทำการถางก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ แม่อองจะทำการถางก่อนนะคะเด้อ เดี๋ยวจะขอหยุดวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวถางให้เสร็จแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงค่ะ อ้าว เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดได้หลายแล้วเด้อ นี่เด้อ นี่ โอ้ ออกดีจัง เกลี้ยง อันนี้ตากหญ้าเขาไว้แห้งก่อนเนาะ พอแห้งแล้วเราก็จะเอาไปคลุมทุเรียนพี่น้อง นะ พอแห้งแล้วเราก็จะไปคลุมทุเรียน นี่เราถากนี่เหลือดอนเดียวเนี่ย อีกดอนเดียวก็แล้วแล้วพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเด้อ เนี่ย นกก็มาเต้นดองดองดองกินแมง นกไอ้หยังอันเนี้ย แต่แวดก็บ่แม่น นกกระเต็นเตะ กระเต็นก็บ่แม่น นกหยังวะ นกอะไร เต้นบับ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 เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ถ่ายอีกน้อยเดียวอึดใจเดียวก็แล้วแล้วนี่ฮ้อนเยอะ3 โมงกว่าแต่ว่าฮ้อน ยังมาถึง4 โมงดีเด้อค่ะเด้อ ว่าฮ้อนฮ้อนเมื่อนี่ เป็นเอาเอาฮ้อนฮ้อนจังใดฮะ เดี๋ยวถากอีกประมาณ ชั่วโมงนึงน่าจะแล้วเนี่ยจะถึงบ่ เราก็จะเอาตากพื้นดินไว้ให้เขาแห้งก่อนนี่ค่ะเชื้อราในโต ตากไว้ก่อนเราถึงจะมาขุดร่องเนาะเพื่อนเนาะมาขุดร่องยาวๆขุดเป็นคูขึ้น เราถึงจะเอาผักมาปลูก ก็ตากดินไว้ก่อนเด้อ นี่ส่องไปนี่ทุเรียนก็อยู่นี่ละนี่ ทุเรียน งามหลาย อันนู้น ต้นนู้นไม่ค่อยงามก็เลยเอาถังใหญ่มาใส่ได้เพื่อนเด้อเนี่ยเอาถังใหญ่มาใส่ว่ามัน ตอนแรกถังน้อยมันบ่ค่อยยศทีนี้แม่อองก็เลยไปเอาถังใหญ่ <laughs> เอาถัง ที่หลวงเพิ่นแจกมาเนาะถังน้ำมันบ่ได้ใส่หยังก็ เอามาใส่น้ำให้ทุเรียนได้ประโยชน์เด้อได้ประโยชน์เด้อค่ะเด้อ เนี่ยเอามาใส่ หยดติ้ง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 ทั้งวันดินเขาก็บ่แห้งเนาะ นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหม ต้นใหญ่บ่ งามหลาย เนี่ย นู่นต้นอยู่นู่น แม่อองซองให้เบิ่ง แล้วก็ถากให้เขาไปเดี๋ยวเราตากหญ้าแห้งเสร็จแล้วเราจะเอาไปคุ้มเข้าเขาเด้อเพื่อนๆ คุ้มไว้บ่ให้มันแห้งบ่ให้มันร้อนเนาะ อันนี้เราจะขอตากหญ้าก่อนเพราะว่าหญ้านี่มันจะมีความร้อน ให้มันแห้งๆสีแห้งๆสักหน่อยแล้วก็จะไปคุ้ม จ้าเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเราจะส่องให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปขอไปทำอีกก่อน จ้า สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ เราถากหญ้าออกจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะเราถากจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะแม่อองถากเสร็จแล้ว เห็นไหม ที่จอบวางอยู่ จากเมื่อวานนี้โลกมากเนาะวันนี้เราก็มาต่อจบโอ้โหเสร็จ เล่นเอาเหงื่อย้อยเลยเนาะเนี่ย หยดติ้งๆเลยเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่า โอ้ ก็มันสายแล้วเนาะบางทีเราทำแต่เช้ามันก็ดีอยู่แต่ว่า มันไม่เสร็จเราก็เลยมาซ้ำอีกทีหนึ่ง เห็นบ่คะเสร็จแล้ว จากที่โลกล่างเนาะ หญ้าเต็มนี่แล้วก็เอาหญ้ามาคุ้มทุเรียนไว้เด้อค่ะเด้อนี่ แล้วก็มาคุ้มทุเรียนไว้ เดี๋ยวทุเรียนเราก็คุ้มหญ้าไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้ก็คุ้มต้นนี้ ประเดี๋ยวหญ้าเขาก็จะ เป็นปุ๋ยของต้นทุเรียนอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยต้นทุเรียนอีกทีหนึ่ง เขาจะเปื่อยยุ่ยลงไปแล้วก็ปกคลุมรากทุเรียนของเรา ทำให้ทุเรียนของเรานี่ งามอย่างเนี้ยแหละค่ะงามอย่างนี้เลย ไอ้ก่อนหน้านี้ก็เคยทำที่หนึ่งแล้วก็มาคุ้มอย่างนี้แหละ อันนี้ได้ยินเสียงเพิ่นพ่นปุ๋ยเนาะ จ้าเดี๋ยวปลูกผักเสร็จแล้วค่อยส่องให้ดูใหม่เนาะเอาแค่นี้ก่อนจ้าเครื่องดังเหลือเกินสวัสดีจ้า